พอไปเปิดปุ๊บอ้าวเฮ้ยมันเอาของไปหมดแล้วแสดงว่ามันได้กุญแจไปแล้ว
แต่มีประมาณ5 ล้านกว่า
คนที่เป็น หัวหน้าเขาตามเช็คบิล
โหห้าก็มี
เข้าตู้นิรภัย
อืม
เงินสดก็ล้านกว่าบาท
ครับ
แต่เป็นแม่บ้าน
แน่
แล้วตอนนี้แม่บ้านรู้ยัง
แหละก็ ไม่นอนที่นี่
แล้วแม่บ้านรู้ยังว่าของหาย
ยังไม่มีใครรู้ไม่รู้ไปรื้อยังไงแล้วได้กุญแจ
อืม
ทีแรกเรายังไม่รู้นะว่าได้กุญแจพอไปเปิดปุ๊บอ้าวเฮ้ยมันเอาของไปหมดแล้วแสดงว่ามันได้กุญแจไปแล้วถ้าไม่เปิดรูปเราก็จำไม่ได้ว่า ใจยังเหลือน้อยน้อยแกนี่นะ พอเพิ่งเห็นเนี่ย ก็เลยยังไม่แตะ
ก็ว่าบ้านกลางสวน
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมแจ้งให้สืบ
คุ้นๆ ฟังสักพักเป็นล้าน
ไม่แตะเลย
อ๋อ
มันแตะอยู่สามอย่าง
อ๋อ
คือ
แม่บ้านสงสัยว่า
จะมีลูกจ้าง นอนอยู่ประจำอะครับ3 คน
พี่จกพี่จกก็
ไม่มีล็อก
แรง ไปเยี่ยม
ล็อกบ้าน พอเรื่องสำเร็จมันน่าจะเอากุญแจใหม่มาคล้องหลอกสายตาเราไว้
ยังไม่มีใครจับ
จับทำไมเมื่อกี้จับเพราะว่าเอ๊ะทำไม
ซึ่งที่ต่างว่าข้างในเนี่ยตอนนี้น่าจะ ว่างเปล่าแล้วจะบอกว่าข้างนอก
ทีนี้เคสเนี่ยถ้าจับลายมือเนี่ยยากตรงที่ว่า
ปุ๊บเขาก็จะมาเช็ดฝุ่นเช็ดหมดเลย
จะต้องคลีนห้อง แต่พวกเนี้ยน่าจะมา
ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเข้าได้
ให้อาหารแมว
มันก็ต้องมีเอากุญแจชุดเนี้ยไปไขลิ้นชักนอกแล้วก็เอากุญแจ
ต้องความสะอาดพื้นหมดเลย
แล้วก็
แล้วก็คนที่หนูคิดว่าสงสัยจะเข้าได้
เปิดก่อนได้ไหม
แต่มีประมาณ5 ล้านกว่า
หัวหน้าเขาตามเช็คบิล
โหห้าก็จะคิด
ตรงนี้ห้องมันติดกันที่ เป็นช่วงนั้น
แม่บ้าน
เนี่ยแล้วก็นี่เป็นสร้อยเส้นนี้10 บาท เส้นนี้
มีลูก ประตูน่าจะล็อก
เมื่อกี้ใครสับกุญแจ คุณแม่นะ เขาตัดไอ้นั่นออกให้เรา ตัดกุญแจอันนี้มันเป็นกุญแจปลอมที่ว่าเขาเอาก่อนก็ได้
ของเรา
เดี๋ยวนะ
เลี่ยมเนี่ยมีรูปที่
ต้อง นี่จะทำเป็นลักทรัพย์ใช่ไหม
ของเรา
คือใช่เพราะว่าเขามี
แล้วก็เอาก่อน เอาก่อน ถ้าขายก่อน
เอาวางไว้ก่อนอันนี้ค่ะ
หมดเลยไหมเจ๊
เห็นกงอุตสาห์ชื้นหมด่
หมดที พวกทองคำพวกเพชรไปหมด
ที่มีค่า
ต้องเอาลูกปืนออก
ลูกปืนยังอยู่
เรือไปทำอะไร
ก็คืนเขา
มีพระ
อ่ะ ไม่มี
เบาแหวว
เนี่ย
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไวกับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ